นักทะเบียนที่ว่าการอำเภอแม่สอดจัดงานวันวาเลนไทน์ให้กับคู่รักที่จดทะเบียนสมรสค่ะ
พ่อค้าแม่ขายในเขตเทศบาลนครแม่สอดเริ่มมีการนำดอกไม้ออกมาจำหน่ายในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ซึ่งถือได้ว่ากุมภาพันธ์เป็นเดือนที่อบอวลไปด้วยความสุขการแสดงถึงความรักความห่วงใยถึงคนที่เราปรารถนาดีและอยากให้เขามีความสุข และเป็นวันที่รับรู้กันทั่วโลกว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรักหรือวาเลนไทน์เดย์และวันนี้ยังมีคิวปิดหรือกามเทพซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดมีหน้าที่ยิงศรรักให้ปักใจคนปัจจุบันคิวปิด และธนูของเขากลายมาเป็นเครื่องหมายแห่งความรักที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดบริเวณด้านหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคมเป็นอีกสถานที่หนึ่งในเขตเทศบาลนครแม่สอดที่พ่อค้าแม่ขายเริ่มนำสินค้าจำพวกดอกไม้สดดอกไม้แห้งวุ้นช็อกโกแลตตุ๊กตาที่ผู้ขายเล่าให้ฟังว่า ในที่ผ่านมานั้นตลาดดอกไม้สดบนอำเภอพบพระยังมีการปลูกดอกกุหลาบมากแต่สำหรับในปีนี้พื้นที่การปลูกดอกกุหลาบในพื้นที่อำเภอพบพระลดลงในปีนี้จึงหารูปแบบการนำสินค้าใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อเป็นอีกทางเลือกให้กับลูกค้าได้คัดสรรกันอีกด้วยส่วนราคาของสินค้าต่างๆที่นำมาจำหน่ายในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นั้นเริ่มต้นที่ราคา ยี่สิบ บาทจนถึงราคาเป็นพันกันเลยทีเดียว